แล้วก็มี FC ถามว่าทำไมมีแม่สวยแล้วก็เด็กจังใช่พี่หรือแม่หนูก็เลยจะถามว่าแม่มีหนูตอนอายุเท่าไหร่
อายุยี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่หมูเทพไม่ได้หยุดค่ะ หมูเทพฝึกแอมก็เลยอยากพามามีนะคะ พาแม่ไปคาเฟ่นะคะ ทุกคนแล้วก็ถึงบ้านแม่แล้วนะคะ มารับแม่เนาะโอเคค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปรับแม่แล้วก็พาแม่ไปเดินชิลนะคะ เพราะว่าหลายวันแล้วที่แม่ไม่ได้ไปคาเฟ่เนาะโอเคค่ะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันดีคะ
ไปไหนดี ไปคาเฟ่เหรอ โอเค
โอเคค่ะ ทำไมวันนี้แม่สวยจัง
ไม่จะไปคาเฟ่ค่ะ
<laughs> ไปดูผมดิ
ฮะ
ไปดูผมแม่สิ
ไง
มั่นใจไหมทรงผมนี้
มันก็มั่นใจไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่
ใช่ไหม
ใช่
ปกติแม่จะปล่อยผมตลอดค่ะวันนี้แม่มัดผมก็เลยแปลกตาไม่รู้ว่าลืมสระผม
ค่ะ ไม่
หรือว่าขี้เกียจสระผมหรือเปล่า
เอาชาเขียวปั่นค่ะ กับชาไทยปั่น แล้วก็เอาเค้กคาราเมลค่ะ
วันนี้มาร้านประจำโมแอมนะคะร้านนี้อร่อยมากเลยพาแม่มาค่ะ
ละ ก็
แม่บอกว่าอร่อยถูกปากมากรอบหน้าพามาอีกนะ
ลาบ
แต่ว่าขอสวยๆกว่านี้
อร่อยไหม
อร่อย
เอ้ย
อร่อยมาก
<laughs>
พอได้กินของอร่อยๆ แม่ก็มาเป็นตากล้องจำเป็นให้ค่ะ ก่อนที่จะมาแต่งงานก็มีแม่นี่แหละค่ะ ที่คอยถ่ายรูปถ่ายคลิป วันนี้จนแม่เอ่ยปากชมว่าทำไมผมสวยจังนี้แม่ไม่มั่นใจเลยไม่กล้าถ่ายรูปว่าไม่กล้าปล่อยผมโอ้ทุกคน
ทำไม วัน ไม่ โอ้ โห เพิ่งกลับมาจากคาเฟ่นะคะ แล้วแม่ปล่อยผมให้ดู แม่ ดูเป็นรอยผมเลยหันหลังดู ทุกคน นี่ใครมีผมแบบนี้นะคะ แบบแห้งนะคะ ทุกคน
โอเค
มาลองทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ ที่แอมใช้เป็นประจำเดี๋ยวจะมาสระผมให้แม่แล้วก็จะให้แม่ลองใช้ดูว่าผมแม่จะดีขึ้นไหมโอเคค่ะทุกคนไปกันเลย สระผมให้แม่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทรีทเมนต์ เป็นไงคะคุณลูกค้าสบายไหมคะ
สบาย เป็นช่างได้เลยแม่
ใช่ไหม แม่บอกว่าหนูเป็นช่างได้เลย นี่สระผมง่ายๆอยู่บ้านนะคะ ทุกคน สบายไหมแม่
สบาย
แม่บอกว่ารอบหน้ามาสระให้อีกนะ
ใช่ สระอีก
นี่เลยค่ะ เราสระผมให้แม่เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทรีทเมนต์ด้วยตัวนี้นะคะ
เราจะบำรุงผมให้แม่การใช้ Organic Almond Milk Keratin ค่ะ
ดูเนื้อ ผมแม่ไม่ยาวมากนะคะนี่ทรีทเมนต์ไว้
หอม
หอมมากไหม
อืม
หอมเหมือนแบบไหนเหมือนนมไหม
ใช่หอมเหมือนนมเลย
เคราตินตัวนี้จะช่วยบำรุงผมชี้ฟู
รส
หรือว่าใครที่กำลังทำสีผมเสียหนักมากนำบำรุงผมด้วยเคราตินนะคะ
ผม แนะ ทีนี้เราใส่ทรีทเมนต์ไปแล้วใช่ไหมใส่เคราตินไปแล้วเราก็จะหมักไว้สัก 5-10 นาที เพื่อบำรุงผม 15 นาทีแล้วเราก็ล้างออกค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สบายหัว เออมันลืมเนาะ
ทุกคนดูดิ เป็นไง
โอ้โห ทุกคนไม่อยากจะเชื่อสายตา ผมแห้งๆ ไม่ค่อยมีน้ำหนัก พอได้ใช้เคราตินแบรนด์ KBS รู้สึกได้เลยว่าผมนุ่มมาก ที่สำคัญเรียงสวยมากค่ะ สุขภาพดีสุด
ไงแม่นุ่มไหม
นุ่มนุ่มแล้วก็หอมด้วย
นุ่ม เออ แล้วก็มี FC ถามว่าทำไมมีแม่สวยแล้วก็เด็กจังใช่พี่หรือแม่
อืม
หนูก็เลยจะถามว่าแม่มีหนูตอนอายุเท่าไหร่
อายุ22
แม่หนูมีอายุ22นะคะ ตอนนี้แม่หนูอายุ48หนูก็อายุ26นะคะ
อืม
แม่ยังสาวยังสวยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญคือผมสวยมากนะคะ ได้ใช้ทรีทเมนต์นี้เนาะ
ขอแม่ไปใช้ได้ไหม ใช้จริงด้วยแหละ
<laughs> ได้โอเคหนูให้หมดกล่องเลยอะ
<chuckles> เออ
ให้แม่ไปใช้หมดกล่องเลยนะคะ แม่ติดใจ
ใครสนใจอยากผมสวยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนี้ได้เลยนะคะ
สามารถ
KBS ชาลอตก็ใช้ด้วยนะคะทุกคน